ใครเป็นคนทำอ่ะ ว่า โยก
แกเห็นเมื่อวานปะตอนที่มันปั่นรถจักรยานออกไปอะแล้วมันมีเสียงกุ้งกิ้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 ง
ได้ยินสิ
ทำไมต้องแกล้งกันด้วย ฉันไปทำอะไรพวกเธอไม่พอใจเหรอ
ก็ไม่รู้สินะ ใครใช้ให้แกเอารถจักรยานเน่าๆมาจอดใกล้รถเก๋งของพวกฉันล่ะ
เกิดจักรยานสนิมเขอะๆของแกมาข่วนรถพวกฉันเป็นรอย เด็กใหม่เงินเดือนหมื่นห้าอย่างแกจะรับผิดชอบไหวหรอ
โอ้โหยมันจะไปรับผิดชอบอะไรใครไหว ลำพังเงินจะซื้อจักรยานใหม่ยังไม่มีเลย ถึงได้ปั่นแต่เศษเหล็กมาทำงานทุกวันแบบนี้
อ๋อ แล้วก็ต่อจากนี้แกก็เอารถจักรยานเน่าๆของแกไปจอดไกลๆจากรถของพวกฉันด้วยนะพอรถจักรยานกากาของแกมันเหมาะที่จะไปจอดข้างถังขยะโน่น
นี่แต่ก็ระวังด้วยนะ เอาไปจอดไว้ข้างถังขยะอ่ะ เดี๋ยวรถขยะเขาผ่านมาเก็บแล้วจะไม่มีอะไรปั่นมาทำงาน
หลบไปเกะกะ
เอ้าคุณวาคุณหยก มานั่งทำอะไรกันตรงนี้
บอส เออคือว่า พวกเรามารอต้นข้าวนะคะ ว่าจะชวนออกไปหาอะไรกิน
ดีเลยงั้นผมขอไปกินที่คนสิ
เออ ไม่ดีมั้งคะพอเดียวพวกเราจะไปกินส้มตำไก่ย่างกันนะคะ เดี๋ยวมันจะเหม็นติดสูตรท่านประธาน ใช่ไหมใช่ไหมโยก
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้จริงด้วยเสียดายจังงั้นเอาไว้ครั้งหน้าผมไปจอยด้วยกันแล้วกันนะ
ค่ะ
เชิญก่อนเลยค่ะ
เชิญก่อนเลยครับ
ท่านประธานนั่นแหละค่ะ เชิญก่อนเลย
ขอบคุณมากนะครับ
แกแกมาแล้วมาแล้ว
นี่พวกเธอทำแบบนี้ทำไมเนี่ย
ก็ฉันเห็นว่าเธอชอบขยะ ก็เลยเอาขยะมาให้เยอะๆไง
อย่าลืมเก็บกวาดพวกนี้ด้วยนะอย่าเด็กใหม่ ไป
ไม่ยิ้มเหม็นอ่ะ
เชิญ
ขออนุญาตค่ะ บอสเรียกพวกเรามา มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
ผมเพิ่งทราบมาเมื่อสักครู่นี้ เรื่องโปรเจกต์ที่พวกคุณสองคนรับผิดชอบ
อ๋อ โปรเจกต์นั้นพวกเราส่งไปแล้วนี่คะ ลูกค้าให้เราแก้งานเหรอคะ
ไม่ใช่ ลูกค้าเขายกเลิกงานของเราเลยต่างหากล่ะ
ฮะ ยกเลิกงาน เออทำไมล่ะคะหยกกับวาวอุตส่าห์ตั้งใจทำทั้งคืน
ผมไม่รู้ แต่ลูกค้า complain มาว่าพวกคุณสองคนทำงานไม่เรียบร้อย อ๋อ แล้วฝ่ายบัญชีก็แจ้งผมมาว่าพวกคุณสองคนชอบมุบมิบเงินในบริษัท เอาเงินมัดจำของลูกค้าเข้าบัญชีส่วนตัว
บอสรู้ได้ยังไงอะ
นั่นสิ
ผมขอเตือนพวกคุณ ผมจะให้โอกาสครั้งนี้เป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้าย ถ้ายังมีครั้งหน้าอีก ผมไม่เอาพวกคุณไว้แน่
พวกเราขอโทษค่ะบอส
ต่อไปพวกเราจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกแล้วค่ะ
พวกเธอสองคนกลับไปทำงานได้แล้วไป
ค่ะค่ะ ไปเลยลูก แกว่าบอสรู้เรื่องนี้ได้ยังไงอะเราสองคนปิดกันดีแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ ฉันไม่เคยบอกเรื่องนี้กับใครด้วยซ้ำ เรื่องนี้เรารู้กันอยู่แค่สองคน แกไม่พูด ฉันไม่พูด แล้วใครล่ะที่พูด
ฉันนึกออกแล้ว ฉันว่าต้องเป็นยายต้นข้าวแน่ๆที่แอบสืบเรื่องของพวกเรา
จริงด้วย สงสัยมันคงจะแค้นที่พวกเราแกล้งมันบ่อยๆ มันก็เลยเอาไปฟ้องบอส ฉันว่าต้องเป็นมันนั่นแหละแก
หืม ปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว กล้าลองดีกับพวกฉัน เดี๋ยวได้เจอ
หลีกทางหน่อยสิ ฉันจะกลับบ้าน
นึกว่าจะแน่จริง ที่แท้ก็ขี้ขลาดตาขาว
นี่พวกเธอพูดเรื่องอะไรอ่ะ ฉันไม่เห็นเข้าใจเลย
โอ้ยใส่ซื่อ เชิญจ้ะ เชิญกลับไปได้เลยจ้ะ แต่ก่อนจะกลับ ฉันขอตบสั่งสอนหน่อยเถอะ
อย่านะว่า ฉันขอเถอะ โอ๊ย
ขอเหรอ ได้
นี่พวกเธอทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
ก็ใครใช้ให้แกคาบข่าวไปบอกบอส เรื่องที่พวกฉันโกงเงินล่ะ
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่รู้เรื่อง
ไม่ต้องมาตีหน้าซื่อ พวกสารแหน่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านก็ต้องโดนแบบนี้แหละ
แล้วก็จำไว้ด้วยนะ ว่าอย่ามาสอดรู้สอดเห็นเรื่องของพวกฉันอีก ไม่อย่างนั้นครั้งหน้าแกโดนหนักกว่านี้แน่
นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
บอส
ต้นข้าวคุณเป็นอะไรไหม
ฉันไม่เป็นไรค่ะ
อย่าไปใกล้มันนะคะบอส เดี๋ยวกลิ่นขยะที่ตัวมันก็เหม็นติดมือบอสหรอกค่ะ
นี่คุณกล้าเรียกคู่มั่นผมว่ามันได้ยังไง
คู่มัน
ได้ยังไงคะบอส เจต้นข้าวที่ปั่นจักรยานเน่าๆจะเป็นคู่หมั้นของบอสได้ยังไงคะ
เป็นได้สิ ต้นข้าวเขาเป็นคนสมถะไม่ชอบใช้ชีวิตติดหรู และที่สำคัญผมให้เขามาช่วยดูแลบริษัท
สวยแล้วยี่วะ
พวกเราขอโทษนะคะคุณต้นข้าว ที่พวกเราแกล้งคุณต้นข้าวไป เป็นเพราะว่าพวกเราไม่รู้ค่ะ
พวกเราจะปรับปรุงตัวและไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกแน่นอนค่ะ
พวกคุณสองคนไม่มีทางทำเรื่องแบบนี้ได้อีกแน่นอน เพราะผมไล่พวกคุณออก
เลยอ่ะ เดี๋ยวก่อนสิคะบอสใจเย็นๆก่อนนะคะ
นั่นสิคะให้โอกาสพวกเราอีกครั้งนะคะ
รีบไปเก็บข้าวของแล้วออกไปจากบริษัทผมซะ ก่อนที่ผมจะเปลี่ยนใจเรียกตำรวจมาจับพวกคุณ
บอส ไปกันเถอะยีวะเดี๋ยวพวกเราก็ติดคุกหรอกแต่ไปเถอะ แล้วฉันจะไปหางานทำที่ไหนแล้วเนี่ยหางานใหม่จะติดคดีแกกันเลย
คุณโอเคใช่ไหม
ฉันโอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
นี่แหละน่าทำอะไรแบบขาดสติและความยั้งคิด ไม่นึกถึงผลเสียที่จะตามมา มักนำมาซึ่งหายนะ กว่าจะมารู้ตัวได้ ก็เสียโอกาสดีๆไปซะแล้ว
สวัสดีครับ ลุงเสิร์ชนะครับ อายุ สี่สิบเจ็ด ปี อยู่ที่ปทุมธานีนะครับ ติดตามผลงานลุงเสิร์ชได้ที่ช่อง Lovely Kids Thailand Lovely Family แล้วก็ We Kids Smile Film นะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ บ๊ายบาย